พี่ต้นไปไหนครับมาดิมาดิ อ่าหน้ากากงอหลังงอครับอ่าเรื่องมาเรื่องครับ มาเรื่องครับหน้ากากงอหลังงอครับมาเรื่อง มาเรื่องครับหน้ากากงอหลังงอพี่เมื่อกี้หน้ากากงออย่างเดียวจบไปหนึ่งพันอันนี้หลังงอด้วย อันนี้หลังงอด้วยครับหน้างอหน้างอหลังงอด้วยครับสิบสามอร่อยทุกรอบ
ให้พี่แบงค์ทักหาแอดมินหน่อยคนเมื่อกี้
สองพันห้าเหรอ
ใช่
พี่แบงค์ลืมทักแชทถ่ายมินนะครับสองพันห้าเมื่อกี้นี้ครับน้ำมันเสือคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยเด้อนะครับ หนึ่งพันมาเวลาเดินครับอันเนี้ยเกินพันแน่นอนเพราะเป็นสองหน้า อันนี้เกินพันแน่นอนเพราะเป็นงอสองหน้าดูดิ นวะโลหะงอสองหน้า ผมได้เจอพายเงินพายทองกับเขาบ้างไหมเนี่ยนวะ นวะผมมาเจอนวะพายงอพายทองกับเขาบ้างไหมเนี่ย แปดศูนย์ศูนย์ครับนวะหน้ากากงอหลังงอ นวะหน้ากากงอหลังงอพี่ลุยครับ อ้าว รายการที่เท่าไหร่รายการที่สิบเอ็ดครับเนื้อนวะหน้ากากงอหลังงอครับพี่นิกกี้ นวะหน้ากากงอหลังงอครับพี่นิกกี้ทำไม
ยัง กลัวจังเลย
หน้าโปรไฟล์น่ากลัวด้วยไง
เออ
ไปครับรายการนี้นำที่แปดร้อยครับเดินเวลาไปเลยพี่ เมื่อกี้แช่น้ำมันเสือดูแล้วจะโดนบิดเล่นหรือเปล่าไม่รู้
เปิดใหม่ดูแล้ว
นะครับ ถ้าโดนบิดเล่นโมโหขายเลย ค่อยหอเลย สามวินาทีสุดท้ายครับพี่หน้ากากงออย่างเดียวจบไปหนึ่งพันนะอันนี้หน้ากากงอหลังงอนะครับ ไปครับรายการนี้หน้างอหลังงอครับเนื้อนวะครับหน้างอหลังนอนะครับที่แปดหนึ่งศูนย์ไม่มีใครมากกว่านี้ขออนุญาตปุดการมงจ้า ใส่ได้ใส่โดดได้โดดปาดได้ปาดสิบยี่สิบพระเปลี่ยนมือนวะหน้ากากงอหลังงอพี่ อ่ะฮะ มาเรื่องแล้วหน้ากากงออย่างเดียวจบหนึ่งพันอันนี้หน้ากากงอหลังงอหลังก็งอ หน้ากากก็งอ หลังก็งอแต่ตอนเนี้ยผมมาหน้างอแล้วพี่รายการนี้ไม่มีใครมากกว่าแปดห้าศูนย์ขออีกรอบครับผู้ชนะมีพลามากสุดอยู่เหนือคำว่ารับรับพาไปครับผมปิดการประมงจ้า ทักมายัง อาหารน้ำมันเสือหลุดครับพี่มีใครรับไหมสองพันห้าร้อยบาท น้ำมันเสือหลุดมีใครจะรับไหมสองพันห้าร้อยบาทน้ำมันเสือบอยท่าพระจันทร์ครับ ส่งสัญญาครับรับไปที่เอ็นมิน หลุดเลยให้น้ำมันเสือ พี่มดครับ พี่มดครับพี่เก้าร้อยครับเบามาก
ต้น
พี่ต้นพี่ต้น พี่ต้นบางละมาดเนี่ย